สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่กับเกม Travellers Rest กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับ part นี้ก็เป็น part ที่ 5 แล้วนะครับทุกคน ผมก็ได้เล่นไปไกลมากๆแล้วนะทุกคน ตอนนี้ผมก็เลเวล 5 แล้วนะครับ ใกล้จะเลเวล 6 แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปลดล็อกสูตรเบียร์ไปได้เยอะพอสมควรนะครับผม ตอนนี้ก็ทำพวก ale นะครับจากข้าวสาลีได้แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็สามารถทำลาเกอร์ได้ด้วยนะครับผมในส่วนของอาหารนะครับ ผมปลดล็อกเกือบหมดเลยนะทุกคน เหลือแค่ชีสอันเดียวนะครับ เพราะว่ามันต้องปลดล็อกตอนโรงเตี๊ยมเราเนี่ยถึงเลเวล 11 นั่นเองนะ ตอนนี้คือสามารถทำแบบแซนด์วิชทำผักดองโหอะไรได้เยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้เนื้อทอดนะครับผม แล้วก็พวกพาสต้าพวกอะไรด้วยนะ ถือว่าแบบเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทุกคนนี่เดี๋ยวพามาดูตรงนี้นะครับผม นี่เลยผมสามารถทำเส้นพาสต้าได้แล้วนะครับ นี่เส้นพาสต้านะครับผม แล้วก็ซอสเบชาเมลด้วยนะ แล้วก็ผมสามารถทำเนยได้ด้วยนะทุกคนนี่ คือนมวัวหรือว่าพวกเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้นะครับ เราไปสามารถซื้อได้จากฟาร์มได้เลยนะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในตอนนี้นะ แล้วก็มาดูตรงหมวดอาหารของเราบ้างนะครับ อันนี้ผมทำพายทิ้งไว้นะครับทุกคน ของที่เข้ามาใหม่ค่อนข้างจะเยอะเนาะ มีพวกพายนะครับ มีพวกเนื้อทอด สตูเนื้อ แล้วก็พวกเนื้อย่างต่างๆนะ อันนี้ก็เป็นสปาเกตตี้นะครับผม ก็ต้องมีพวกเนื้อบดนะครับ ซอสมะเขือเทศอะไรแบบนี้เนาะ เยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้ผมทำขนมปังปิ้งได้ด้วยทุกคน โคตรเจ๋ง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ไปอัพเลเวลมานะครับ ก็ตรงเลเวลพวกตัวละครของเรานั่นเองเนาะ ก็ตรงนี้นะครับ ผมอัพพวกนี้เลย เป็นพวกแบบว่าการประดิษฐ์นะครับผม คือเราจะได้ผลผลิตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ความเร็วก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยเนาะ พวกการเกษตรก็จะปลูกเร็วขึ้น แล้วก็ได้ผลผลิตเยอะขึ้นเหมือนกันนะครับ อันนี้การกรอกเบียร์ก็กรอกเบียร์เร็วขึ้นนะครับผม อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเกรดในส่วนของตัวละครของเรานั่นเองเนาะ ตอนนี้ก็เก็บพวกมอพวกอะไรมาก่อนนะครับ นี่ผมทำลาเกอร์จากข้าวสาลีเอาไว้ด้วยนะครับ นี่เลย อันนี้เราก็ทำต่อนะ หมักไปนะครับทุกคน มีอะไรหมักก็หมักไปนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ในตอนนี้นะครับ นี่โห มีอะไรทำเยอะมากนะครับ อันนี้เนื้อนะครับ ผมได้ซื้อเนื้อหมูกับเนื้อแกะมานะครับ แต่ผมจะเอาเนื้อหมูนะครับ มาบดก่อนนะ พอผมเนี่ยเลเวล 5 ใช่ไหมทุกคน เลเวลโรงเตี๊ยมอ่ะ ผมได้ไม้กวาดเจ้านี่มานะทุกคน นี่ เห็นไหม มันลอยได้ด้วยนะครับ แล้วมันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมมาบอกนะครับ ว่ามันดียังไงนะครับผม ตอนนี้ก็ให้มันลอยโชว์ไปก่อนนะทุกคน ว่าไงแมวน้อย กด love ให้แมวหน่อย นี่แน่ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูข้างนอกกันบ้างนะครับ ตรงนี้ผมได้ปลูกผักไว้เยอะมากๆเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นผลส้มนะครับ ส้มเลมอนอะไรพวกนี้นะครับทุกคน เยอะมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกองุ่นนะครับ นี่เป็นไง ปลูกองุ่นไปค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นพวกต้นส้มนะครับ ต้นมะม่วงอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ปลูกเอาไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็มาในฟาร์มตรงนี้นะครับทุกคน โอ้โห เป็นไง นี่ผลผลิตเราแบบ เยอะมากๆเลยนะครับ มีเกือบทุกอย่างเลยนะทุกคนตอนนี้ผมเอามาปลูกอะ่ะ คือแบบสุดจริงนะครับ ตอนนี้สามารถเก็บได้ทุกอย่างเลยนะครับ โอ้โหเป็นไง ผลผลิตแบบละลานตากันเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคน โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดร้านให้ถึงเลเวล6นะทุกคน เพราะว่าพอถึงเลเวล6แล้วเนี่ย เราจะสามารถจ้างพนักงานได้นั่นเองนะครับ ผมอยากจ้างพนักงานแบบมากๆเลยนะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูพวกของกันก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวเติมน้ำแมวก่อน เติมน้ำให้แมวนิดนึงนะครับผม แล้วก็ปิดไฟก่อนนะ ตอนเช้าอยู่ ไปเล่นกับน้องแมวนิดนึงนะ ว่าไงแมวน้อย โอ้โห หัวใจขึ้นนิดเดียวเอง นี่เดี๋ยวเรามาดูอาหารที่เราใส่กันนะครับโหมีค่อนข้างเยอะเลยนะ เดี๋ยวเอาพายมาใส่ด้วยนะครับ นี่เอาพายมาใส่ด้วยนะ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ผมทำชิคเคบับไปด้วยนะครับ เป็นไง มีพวกเบียร์นะครับ อันนี้ไก่นะ ไก่ยัดไส้นะผม อันนี้ผมก็ทำไก่ไปด้วย มีขนมปังปิ้งนะครับ ข้าวต้มธัญพืชที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็เคบับปลาย่างนะครับ ผักดองนะครับ มีพายด้วยนะครับ พาย2ชนิดเลยนะครับ แล้วก็สตูเนื้อ แล้วก็ไวน์ต่างๆเนาะ แล้วก็มีชาด้วยนะครับ โห มีแบบค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ ตอนนี้คือแบบว่าของแน่นแน่นมากๆเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะกรอกเบียร์แป๊บหนึ่งนะทุกคน กรอกเบียร์เสร็จแล้วก็จะใส่ไว้ในสต็อกเหมือนเดิม แล้วก็เปิดร้านนะครับ โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ถังเปล่าเก็บมา แล้วก็เอาใส่ไว้ในสต็อกได้เลย ชืบเรียบร้อย โอ้โห ของโคตรแน่น เอาละ เปิดร้านได้เลย เรียบร้อย ทีนี้ผมก็จัดโต๊ะใหม่นะครับ เป็นโต๊ะแนวนอนแบบนี้นะครับ นี่รับคนได้เยอะเลยนะครับ ทีนี้ ผมว่าจะมีแผนที่จะทำโต๊ะมาใหม่ด้วยนะ แต่ตอนนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ตังค์ไม่มีนะ <laughs> ตอนนี้ตังค์เหลือ9เหรียญเงินนะทุกคน มาเลยครับ กินชิคเคบับก่อนเลยนะคนนี้ ว่าไงครับ นี่คนนี้กินชิคเคบับนะครับ รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ มาแล้วขนมปัง โอ้คนนี้กินพายด้วยนะครับ นี่มีคนกินพายด้วย เอาชาไปกิน โอ้มีทั้งเบียร์ทั้งข้าวต้มนะครับ เอาละทุกคนตอนนี้ไม้กวาดของผมทำงานแล้วนะครับ อันนี้คือไม้กวาดวิเศษนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่ามีสิ่งสกปรกที่พื้นเนี่ย เขาก็จะแบบลอยไปกวาดเลยนะทุกคน เฮ้ยมีคนกินผักดองด้วยทุกคน โคตรเจ๋ง เฮ้ยมีคนกินพายหวานด้วยนะครับ แหมเราไม่เห็นรูปพายเนาะ แต่ต้องหันโต๊ะอีกข้างหนึ่งนะครับ เราถึงจะเห็นนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโต๊ะแบบนี้นะครับ เลอะที่โต๊ะเนี่ยเราต้องมาเช็ดให้อยู่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเลอะที่พื้นเนี่ย เดี๋ยวไม้กวาดวิเศษเขาจะไปกวาดให้นะ ซึ่งลดภาระเราไปได้เยอะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ชื่อเสียงเราก็ถึงเลเวล6แล้วนะทุกคน เราสามารถจ้างพนักงานได้แล้วนะครับ สามารถจ้างพนักงานได้ที่กระดานประกาศนั่นเองนะ ชืบนี่เลยจ้างพนักงานนะครับผม การจ้างพนักงานเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้โรงเตี๊ยมนะครับพลุกพล่านดำเนินการไปได้อย่างราบรื่นนะครับผม พนักงานจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงกว่านะครับ ถึงจะถึงนะ ใช้ป้ายประกาศเพื่อไล่พนักงานไล่ได้ด้วยเหรอ ไหนขอดูหน่อยซิ เฮ้ย จ้างบาร์เทนเดอร์ จ้างภารโรงนะครับ แล้วก็จ้างคนทำความสะอาดห้องเช่าเหรอ คือในส่วนของตรงนี้ก็คือว่าเรารับภารกิจมานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดทำได้เราก็จะได้ XP เนาะ เอา XP ไปปลดล็อกไอ้พวกค่าสถานะต่างๆ เช่นตรงนี้นะครับ เนี่ยไอ้พวกเนี้ย เนี่ยพวกนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะ โอเค ทีนี้เขาบอกว่าต้องเดินทางมา1ชั่วโมงใช่ไหม ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งหรืออะไรสักอย่าง แล้วพนักงานก็จะมา อยู่ในนี้นะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ต้องรอดูกันนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการจ้างงานนิดนึงนะครับ ก็คือคนแรกเนี่ยเป็นบาร์เทนเดอร์เนาะ ก็คือว่าเป็นคนที่จ่ายอาหารให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้คงไม่ได้จ้างนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นตัวผมเองนะที่ทำนะครับ ส่วนที่2นะครับ ก็จะเป็นภารโรงนะครับผม ภารโรงก็เป็นแผนกของการเช็ดโต๊ะนั่นเองนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นภารโรงนี่แหละเนาะ ที่จะต้องจ้างนะครับ และคนสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็น maid นั่นเองเนาะ เอาไว้ทำความสะอาดห้องเช่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ห้องเช่าเรายังไม่มีนะครับ ก็เลยยังไม่ต้องจ้างเนาะ ผมก็น่าจะเอามาแค่ภารโรงคนเดียวนะผม อ่ะ กดจ้างมาเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย นะ เขาน่าจะมานะ เขาบอกว่าเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดร้านดูเลยแล้วกันนะครับผม ว่าเขาจะมาหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเปิดร้านนี้ไปเรื่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกจ้างมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนนั้นเลยแล้วกันเนาะ โอเค ถ้างั้นก็ตัดไปเลยครับผม เฮ้ยทุกคน มาแล้วนี่ไง พนักงาน นี่เขามาแล้วนะครับ นี่มาเช็ดโต๊ะ เป็นไง อันนี้ชั่วโมงละ12เหรียญเงินนะครับ พนักงานมาแล้วทุกคน เฮ้ยโคตรเจ๋งอะ่ะ นี่เขามายืนรอตรงนี้เลยนะครับ พนักงานของเรานะ ตอนนี้ก็จ้างแค่คนเดียวก่อนนะครับ เฮ้ยน่าสนใจว่ะ เฮ้ยถ้าเกิดอย่างนี้เราจ้างบาร์เทนเดอร์ไปด้วยเนี่ย แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นเนี่ย มันก็น่าจะ work นะ แต่ว่าผมคิดว่าของเราน่าจะต้องเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ของเรายังไม่เยอะพอเนาะ ถ้าเกิดของเยอะแล้วอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะโอเคนะ เปิดกิจการได้เลยแบบเราไม่ต้องมายุ่งเลยนะครับ จ้างพนักงานอย่างเดียวไง แล้วเราก็แบบไป ทำฟาร์มหรือไปตีแร่หรืออะไรก็ว่ากันไปอ่ะ ผมคิดว่าอย่างนั้นน่าจะ work เนาะ แต่ก็ต้องหมั่นมาดูนะว่าของเนี่ยมันพอหรือเปล่านะครับ ในการทำอะไรอย่างนี้เนาะ นี่เราไม่ต้องมาเช็ดเองเลย เขาเดินมาเช็ดให้เรียบร้อยนะครับ ดีมาก ต้องอย่างนั้นสิ แต่ว่าชั่วโมงละ12เหรียญเงินนี้ก็ ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผม คือแบบเราก็ต้องมีเงินจ่ายเขาด้วยนะ อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมลืมบอกทุกคนไปนะครับ นั่นก็คือวันนี้นะครับ เป็นวันสุดท้ายของเดือนแรกของเราแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะทุกคน เป็นวันที่ 28 นะครับ วันเดือนนี้มี 28 วันนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ของเดือนนี้ ไม่รู้ว่าเดือนหน้าเนี่ยมันจะมีอีเวนต์เข้ามาหรือเปล่านะครับ ก็มาดูกันนะครับผม ในตอนที่ขึ้นเดือนใหม่เนาะ สำหรับตอนนี้ก็เปิดร้านไปเรื่อยๆนะครับผมพนักงานของเรานี่ก็ ค่อนข้างจะแบบว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็คือโต๊ะไหนเปื้อนนี่คือแบบเดินไปเช็ดให้เลยนะครับ ดีมากเลยเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะจ้างบาร์เทนเดอร์มาด้วยนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะปิดร้านแล้วนะครับผม ก็ถือว่าพนักงานเรานี่ทำงานได้ดีมากเลยนะเราไม่ต้องเหนื่อยที่แบบไปเกินกดนู่นกดนี่เช็ดนู่นเช็ดนี่เลยนะทุกคนก็ถือว่าแบบสบายมากๆเลยนะครับตอนนี้ลูกค้าก็ออกไปแล้วนะ ชึบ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  โอเค ออกไปหมดแล้วทีนี้ผมคิดว่าเราต้องไปเลิกจ้างเขาด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นเขาคิดชั่วโมงละ12เหรียญเงินไง เนี่ยเราต้องไปเลิกจ้างเขาแบบนี้ด้วยนะครับ ชึบแบบนี้นะครับใช่ไหม ขอดูก่อนนะ นี่ไงพนักงานเขาก็เดินกลับไปเลยนะครับ นี่เดินกลับบ้านไปแล้วนะครับ แบบโอเคเลิกจ้างแค่นี้นะอะไรแบบนี้นะครับ เรียบร้อยทุกคน เฮ้ยไก่เจอไก่อีกแล้วไก่กุ๊กกุ๊ก เอ้ยนี่แน่นี่แน่มานี่นะ มานี่เลยมานี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆโอเคทุกคนหลังจากที่ตอนมืดนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่ฟาร์มกันเหมือนเดิมนะครับผม ไม่รู้ว่าเจ๊แกเข้าร้านหรือยังนะครับ จะไปซื้อเนื้อให้ได้เลยเรา ไม่ได้เลยนะเนื้อนี่สำคัญมากๆวิ่งด้วยความรวดเร็วครับผมเอาปิดประตูหนี เปิดได้ปะเฮ้ยเข้าได้เข้าได้อยู่ ไม่อยู่โอ้โห เขาไปไหนเนี่ย กินข้าวเหรอ กินข้าวอยู่บ้านหรือเปล่าเอาไปไหนอะนอนกันแล้วเหรอ ฮะ โอ้โห ตอนมืดมาก็ไม่เจอตอนเช้ามาก็ไม่ขายให้อะไรดีอะ สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูปฏิทินกันนิดนึงนะ ตอนนี้เราเริ่มเดือนใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะผม นี่เราเก็บของแป๊บนึงนะอ๋อลืมเลยผมทำไอ้นี่เอาไว้นี่หว่าทุกคนนี่เลย ลืมเลยนะมีภารกิจอยู่นะครับ ใช้เนื้อหมูแล้วก็เกล็ดขนมปังเราจะใช้เป็นข้าวบาเล่นั่นเองเนาะ นี่ครบแล้วนะครับใส่เนยไปด้วยนะ เรียบร้อยทุกคนอันนี้ทำตามภารกิจของเรานั่นเองเนาะตอนนี้ก็เก็บเบียร์เก็บเหล้ามาก่อนนะทุกคน เหมือนเดิมนะครับทำวนๆไปนะ อันนี้เดี๋ยวเราทำเป็น ไวน์น้ำผึ้งหรือเอลอ่อนดีวะเนี่ยเอา เอลอ่อนดีกว่าเนาะเอลอ่อน <laughs> เอลอ่อนมันเริ่มหมดแล้วอะ เอาเป็นอย่างนี้ด้วยกันประหยัดประหยัดนิดนึงนะครับใส่พวก hop ไปนะ แล้วก็ตรงนี้ขาดน้ำอีกแล้วโอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำพวกอาหารนะครับเอาไว้สต็อกในร้านเราเนาะแล้วผมก็จะจ้างบาร์เทนเดอร์นะครับแล้วก็จะจ้างเป็นพนักงานภารโรงมาด้วยนะทุกคนก็เอามาให้ครบๆเลยนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดร้านกันนะครับผมแล้วก็มาดูการทำงานของพนักงานของเรากันนะครับผมถ้างานก็ตัดไปตอนที่ผมเตรียมร้านเลยแล้วกันนะครับผมถ้างั้นก็ตัดไปเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้จ้างบาร์เทนเดอร์นะครับ แล้วก็ภารโรงมาเป็นที่เรียบร้อยนะผม ตอนนี้จะเปิดร้านแล้วนะ แล้วก็รออีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพนักงานของเราก็จะมาเนาะ แล้วก็ตอนนี้ผมใส่อาหารไปเพียบเลยเนาะ พวกไวน์ พวกเบียร์นะครับ แล้วก็พวกพายต่างๆ อาหารต่างๆเนี่ยเยอะมากๆเลยเนาะ ก็เดี๋ยวรอนะครับผมที่ ลูกค้าจะเข้ามานั่นเองนะครับ ทีนี้ระหว่างที่ลูกค้าเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาส่ง quest กันนิดนึงเนาะ นั่นก็คือเป็นอันนี้นะครับ นี่เลยเป็นเนื้อทอดชุบเกล็ดขนมปังนั่นเองนะครับ อุ้ยลูกค้ามาแล้วอะ เราต้องออกไปข้างนอกอะไม่ทันแล้ว เดี๋ยวรอพนักงานมาก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วพนักงานมาแล้วครับ นี่บาร์เทนเดอร์มาแล้ว นี่โหพนักงานเช็ดโต๊ะแบบเดินมาถึงเช็ดเลยนะครับ เป็นไง เราไม่ต้องทำอะไรเองแล้วทุกคน นี่มีคนทำให้เรียบร้อยนะครับ เงินเข้ากระเป๋ารัวๆ ตอนนี้ก็คือแบบเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ มี ลูกจ้างเรียบร้อย โอ้โห ธุรกิจ แต่เราจะออกไปข้างนอกนะครับ ไปส่ง quest นิดนึงเนาะ โอ้โห ตอนนี้แบบในร้านยุ่งมากเลยนะครับ ตอนนี้เงินก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือหมดทุกชั่วโมงเนี่ย เขาก็จะหักเงินไปด้วยนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวส่ง quest แป๊บหนึ่งนะครับ นี่เลย quest นี้เลยนะครับ นี่ เสร็จแล้วก็ส่งได้เลย นี่เราจะได้ 70 EXP มานั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นของใหม่นะครับ ไวน์แดงนะครับ เราเอามาเลยนะ แล้วก็มีพวกไก่งวงป่าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ พวกซาซัญญานะครับ เอามาด้วยเนาะ เป็นพวกเอานมแกะมาแล้วกันนะครับ อันนี้น่าจะทำได้อยู่ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของในกระเป๋าแล้วก่อนนะ ของค่อนข้างโล่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บผลผลิตกันแล้วนะทุกคน มาเก็บกันเลยนะครับ นี่เก็บผลผลิตมาเลย ค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย ผลผลิตเรา มา เก็บมาให้หมดครับ ชึบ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  อันนี้จะเป็นมะนาวกับเลมอนนะทุกคน นี่มะนาวกับเลมอน เดินเก็บไปเลยนะครับ ยาวๆไป ผมปลูกไว้เยอะมากอะบอกเลย <laughs> คือแบบ นอกรอบนี่คือเดินปลูกผักอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นองุ่นเนาะ องุ่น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  นี่ เนี่ยผมไม่ชอบระบบเก็บผักของที่นี่อย่างนี้นี่แหละ เฮ้ย มีคนตีกันในโรง เตรียมของเรา อ๋อ เขาไล่ออกมาเลยนะทุกคน หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูนะ ไม่มีนะทุกคน เราต้องมาทำเองนะ เนี่ย เราต้องมาบอกว่าใจเย็นเองอะไรแบบนี้นะครับ เออว่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่กังวลอยู่นะว่า ถ้าเกิดว่ามีคนแบบไม่ชอบขี้หน้าอะไรเงี้ย เราก็ต้องแบบ มีคนมีปัญหา เราก็ต้องไปเคลียร์เองอยู่ดีนะครับ ตอนนี้ต้นไม้เราก็ขึ้นตามลำดับนะ ผลผลิตเยอะมาก มาเก็บมาครับ จุ๊บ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  เฮ้ย ทำไมอันนี้เก็บไม่ได้อะของเต็มเหรอ บ้า ของไม่เต็ม ทำไมเก็บไม่ได้เนี่ย คือมันเหมือนกับของพวกนี้มันบางทีมันติดต้นไม้นะครับ เนี่ย บางทีมันก็ติดต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย มันก็มาไม่ได้นะ โห ต้นไม้แล้วสวยมากอะตรงเนี้ย ต้นอะไรมั่งก็ไม่รู้นะครับ ปลูกไว้เยอะจัดนะ มาเก็บต่อครับผม จุ๊บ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  อันนี้เป็นผลจูปิเตอร์นะครับ อันนี้เป็นข้าวโพด เก็บข้าวโพดมา จึบจึบจึบ ไอ้พวกที่เราเก็บไม่ได้เนี่ย เราต้องใช้เคียวนะครับ อันนี้เป็นถั่วนะครับ อันนี้เป็นพริกหยวก อันนี้บลูเบอร์รี่นะครับ โอ้โห เก็บมาได้เลยบลูเบอร์รี่ อู้อันนี้ราสเบอร์รี่ เก็บมาครับ อันนี้พริกนะครับ โอ้โห ฟินมากเลย เวลาเก็บอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นพวก hop นะครับผม แต่ละกลิ่นเนาะ กลิ่นหอม กลิ่นขมอะไรแบบนี้นะครับ เอาไว้ทำพวกเบียร์นะครับ นี่ เอาไว้ทำเหล้าทำเบียร์ เก็บมาครับผม อันนี้ก็เป็นพริกหยวก <laughs> คือแบบเก็บผักเกมนี้มันค่อนข้างฟินนะ แต่ว่าเวลาพรวนดินนี่ค่อนข้างที่จะน้ำตาไหลพอสมควร ถั่วเราทำไว้เยอะมากนะครับ ถั่วนี่น่าจะเก็บได้มา 2-3 รอบนะ อันนี้หัวหอม เก็บมาครับ หัวหอม อันนี้ผักกาด ผักกาดแก้วนะ อันนี้ผักกาดแก้ว อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย อันนี้เป็นมันฝรั่ง โอ้ มา มันฝรั่ง มันฝรั่ง อันนี้เป็นผักกาดธรรมดาปะอ๋อ อันนี้เป็นกะหล่ำดอก นี่กะหล่ำดอกนะครับ กดโคตรมันเลยทุกคน <laughs> กะหล่ำดอก กะหล่ำดอก มีกะหล่ำดอก แล้วก็มีต้นหัวหอมด้วยนะครับ นี่ ผมจะเรียกว่าหัวหอมนะ เพราะว่ามันเหมือนหัวหอมญี่ปุ่นมากเลย <coughs> ต้นหอมนี่ กระเทียมนะครับ โอ้ย แครอท อันนี้คืออะไร อันนี้คือพริกนะครับ เก็บมา ตอนนี้มือเริ่มล็อกแล้วทุกคน <laughs> กดตัว E แบบรัวๆ จุบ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  โอเค ตอนนี้ของที่เราเก็บได้เนี่ยหมดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ของที่เราจะเกี่ยวนั่นเองนะ โอ้โห ตอนนี้ของเกือบเต็มเลยเนี่ย ไปเก็บเกี่ยวเลยครับผม นี่ อันนี้คือต้นเศษนะครับ เป็นสมุนไพรนะ แล้วก็มีมิ้นท์ด้วยนะครับ อันนี้คือมิ้นท์นะ นี่ เก็บมิ้นท์มาด้วย อาชืบ แล้วก็ต้นนี้เป็นต้นโรสแมรี่นะครับ นี่โรสแมรี่ เก็บมาครับ คือทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะแบบไปโดนไอ้พวกนี้หรือเปล่านะครับ มันไม่เป็นไรนะ นี่ อันนี้ก็เก็บมา มาดูข้างล่างกันบ้างนะครับ ไอ้พวกนี้คืออะไร พวกนี้คือผักชีลาวนะครับ มีผักชีลาวด้วยนะครับ เก็บมา ชึบ ชึบ อันนี้เป็น อะไรวะเนี่ย อันนี้เป็นพาลีนะครับ พาสลี แล้วก็มีมิ้นท์ แล้วก็มีต้นไทม์ด้วยนะครับ นี่เลยต้นไทม์นะ ใบไทม์ ใบไทม์ เก็บมาครับผม ตรงนี้มีอะไรอีกหรือเปล่าที่เราเกี่ยว อันนี้ นี่ อันนี้คือต้นไรนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น hop เก็บเกี่ยวได้แล้ว อันนี้ hop รสขมนะ โอเค เก็บมาได้ประมาณนี้ ส่วนต้นข้าวนี่โตหรือยังอ่ะ ยังนะครับ ยังเก็บเกี่ยวไม่ได้นะ ต้องรอก่อนนะครับ โอเคทุกคนก็มีมานี้นะครับสำหรับการเก็บเกี่ยวของผมนะ ก็ได้ผลผลิตมาเต็มเลยนะทุกคนแน่นมากเลยนะครับ โอ้โห โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนก็สำหรับ part นี้ก็ถือว่าสบายมากๆเลยเนาะเพราะว่ามีพนักงานมาช่วยนั่นเองนะครับ ถือว่าเบาแรงไปได้เยอะมากๆเลยเนาะมีทั้งพนักงานนะครับ มีทั้งไม้กวาดวิเศษนะครับ คือตอนนี้เราแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ ที่เหลือก็แค่ทำอาหารนะครับ แล้วก็มาส่งให้กับร้านของเรานั่นเองเนาะเดี๋ยวพนักงานเนี่ยเขาจะจัดการให้หมดเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันเนาะถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ